โอเคครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับดีเจของเราก็สู่รายการ WGC TV นะครับผมมาอยู่กับผมนนท์ก่อนเช่นเคยนะครับผมวันนี้เป็นวันที่เอ่อ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะครับผมก็อ่าที่ผ่านมาก็เหมือนเดิมครับนะก็ทำงาน ทำงานนอนกินนอนทำงานลงไปแค่นั้นแหละ <laughs> นะครับอ่าวันนี้อ่าก็อาทิตย์หนึ่งเกือบจะอาทิตย์แล้วก็มาทำคลิปดีกว่านะครับก็ตอนนี้ในรหัสของผมก็มี plan ที่จะทำอ่ารถถังสายวิจัยปืนคู่นะครับตอนนี้ก็ใกล้ได้ tier เก้าแล้วนะครับผมว่าน่าจะแค่ tier เก้าแหละ tier สิบ เอ่อน่าจะอีกนานเกินนะฮะเอา tier เก้าก็พอนะครับแล้วก็ผมอยากได้ไอ้นี่เว้ยไอ ไอ เอส ยู หนึ่งห้าสองครับอ่าที่เป็นรถพรีเมียมอะครับหรือว่าซูหนึ่งห้าสองวะเออที่มันติดปืน บี แอล สิบ ในตำนานนะฮะเอออันนี้น่าสนใจมากๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้ก็มาอยู่กับรหัสของอ่าแอดฟองนะอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะว่าเป็นแอดมินเมื่อนานมาแล้วนะครับตอนนี้เขาก็ไม่ได้ยุ่งกับเพจเราแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ให้รหัสเรามาลองรถถังในตำนานหรือก็คือ เอ็ม หก เอ สอง อี หนึ่ง นะครับหรือเรียกสั้นๆว่าเจ้ารถถัง เอ็ม หก หัวโตนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับรถถังคันนี้มันก็คือ เอ็ม หก นะครับ เอ็ม หก tier หก ที่หัวโตแล้วก็เกราะด้านหน้านี่คือเสริมแบบหนาบรรลัยนะฮะเอาไว้สำหรับชนจริงๆนะครับก็เรียกได้ว่ารถถังคันนี้เนี่ยเป็นต้นแบบสำหรับรถถัง หน้าหนาทุกคันในเกมนะครับเอามาจากคันนี้ก็คือเป็นรถถังที่หนาด้านหน้าอย่างเดียวนะด้านข้าง side scrape ไม่ได้นะด้านข้างบางเหมือนรถถัง tier หกนะครับตูดก็รถถัง tier หกนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรดีเลยยกเว้นข้างหน้าครับที่หนาบัดซบนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันดีกว่าว่ารถถังคันนี้นะอ่ะมันเป็นมายังไง อ่ะก็มาดูที่ปืนนะครับปืนปืนปืนนะครับปืนก็จะเป็นปืนหนึ่งร้อยห้า มอมอนะครับเจาะที่สองร้อยสี่นะฮะความเสียหายสามร้อยยี่สิบนะครับลูกทองเจาะที่สองสี่ห้าครับก็ประมาณนี้นะฮะการเบี่ยงเบนก็ ศูนย์จุดสี่ ครับก็เป็นรถถังสายระยะประชิดนะฮะเล็งก็ค่อนข้างเร็วอยู่นะครับการโหลดกระสุนก็อยู่ที่ประมาณเอ่อกี่วิสิบวินะฮะสิบวิ ก็ โอเคจริงๆมันก็ช้าแหละแต่มันเออช่างมันเถอะนะรถถังเก่าแล้ว <laughs> นะการอยู่รอดครับคนนี้ก็เลือดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ครับก็มาตรฐานนะครับก่อตัวถังครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดครับหกสิบ ห้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็เกาะป้อมปืนครับสองร้อยยี่สิบเก้าครับแปดสิบเก้าแล้วก็สองร้อยแปดนะฮะเดี๋ยวเรามาดู สเปคเกาะกันอย่างละเอียดกันเลยโอเคก็ไปอยู่กับหน้าสเปคเกาะของรถถัง เอ็ม หก หัวโตนะครับก็ด้านหน้าครับมาดูกันเลยตัวถังก่อนเลยนะครับตัวถังหนาที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับรวมมุมเอียงก็หนาประมาณสองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบนะครับ ก็ถ้าเป็น tier แปดถ้าไม่ใช้ลูกทองนะครับก็คิดหนักครับหรือถ้าเกิดเป็น tier แปดที่ไม่ใช่ยานเกราะพิฆาตรถถังที่ลูกทองเจาะไม่ถึงสองร้อยห้าสิบ ก็คิดหนักเหมือนกันนะครับโดยรถถังคันนี้ครับเป็นรถถังคันหนึ่งที่เรียกได้ว่า เพจล่างดักควายครับ อ่าเพจล่างดักควายเป็นยังไงนะคุณผู้ชมดูนะฮะนี่คือหันหน้าตรงๆนะฮะข้างบนหนาประมาณสองร้อยสามสิบนะฮะสองร้อยสี่สิบข้างล่างครับหนาสองร้อยเจ็ดสิบ มึงอย่ายิงเถอะนะคุณผู้ชมก็ผมขอเตือนนะครับถ้าคุณผู้ชมเจอเจ้าเห็บอกหัวโตนะครับ อย่ายิงด้านล่างครับมันดักควายนะฮะมันหนามาก มันมันยิงไม่ได้อ่ะเออ tier สิบบางทียังยิงไม่เข้าเลยเนี่ยด้านล่างเนี่ยคือมันดักควายจริงๆซึ่งคนที่ไม่รู้นะครับหรือแบบผู้เล่นใหม่เนี่ยที่ไม่เคยเจอรถถังคันนี้ก็จะเอ้ยเพจล่างเป็นจุดอ่อนรถถังเว้ยยิงแม่งเลยแล้วก็ยิงไม่เข้าแล้วก็จะงงนะ ก็ที่แนะนำให้ยิงสำหรับตัวถังก็จะเป็นไอ้ด้านข้างครับตรงนี้อาจจะบางลงนิดนึงนะครับแล้วแล้วก็ถ้าเกิดมาหันข้างอย่างเงี้ยฮะเอียงนิดหน่อยก็ยิงแก้มไปเลยครับแก้มยิงได้นะฮะแต่ถ้าเกิดมาหันข้างก็เยอะครับก็เออยิงยิงแม่งเถอะ <laughs> มันบาง นะก็ไปดูป้อมปืนนะครับป้อมปืนก็หนาที่เอ่อสองร้อยยี่สิบเก้านะครับก็เออ ยิงไม่ได้อะมันมันหนาเออ เนี่ยมันมันแดงแป๊ดเลยนะแล้วก็มีสิวเป็นจุดอ่อนนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับส่วนป้อมปืนก็เหมือนเดิมครับเอียงนิดเดียวก็เขียวแล้วฮะ ตายนะตายห่านะก็เรียกได้ว่า หันหน้าชนเท่านั้นนะครับเท่านั้นนะฮะแล้วก็หลอกให้คนยิงเพจล่างนะฮะ ครับรถถังคันนี้มีแค่นี้ครับวิธีเล่นของมันไม่มีอะไรมากครับคือหันหน้าชนครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรหนาเลยนะอ่ามุมกดก็เออลบสิบเออน่าสนใจมุมกดลบสิบแล้วก็ไปเล่นเนินว้า ยังแจม นะศาสตร์อ่าเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าเราจะทำได้จริงไหม อ่ะทำไมผมถึงบอกว่าผู้เล่นอ่าใหม่ๆอาจจะไม่รู้จักเพราะว่ารถถังคันนี้ก็ อยู่คู่กับเกม World of Tanks มาตั้งแต่ เกือบสิบปีแล้วอ่ะเออมันมันนานมากประมาณแบบ เออเออนั่นแหละตั้งแต่ patch ไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วมันนานมากซึ่งเป็นรถถังคันหนึ่งที่เรียกได้ว่าหายากมากๆซึ่ง แทบจะไม่เอามาขายซึ่งล่าสุดจะเอามาขายเป็นกิจกรรมอะไรวะปีใหม่ครั้งก่อนหรือว่าอะไรวะที่มันเป็นผ้าคลุมอ่ะไอ้ Black Friday หรือว่าที่มันคลุมลงรถอ่ะผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่า มันแทบไม่เอามาขายครับ มันถึงว่าเป็นรถถังที่มีความแรงมากๆนะครับอ่าแล้วก็ข้อดีของรถถังคันนี้ครับก็คือถ้าถ้ายังไม่ปรับนะคือมันจะเจอได้แค่ tier เก้าอ่า ใครซื้อคันนี้มาเนี่ยอ่าเราไม่ต้องกลัวแบบเอ้ยเจอ tier สิบเจออะไรก็น่าจะสบายสบายนะฮะ ประมาณนี้ อ่ะมาดูอย่างอื่นต่อก็ความคล่องตัวก็อืมยี่สิบเก้านะโคตรช้าเลยกำลังจะเข้าสิบสี่นะก็อย่าไปสนใจมันเป็นรถถังที่ช้านะ อ่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็หลักๆนะครับก็จะเป็น เอ็ม หก ครับมันคือ เอ็ม หก tier หกนะฮะเนี่ยให้ดูเลยเนี่ย เอ็ม หก เอ็ม หก โง่ๆเนี่ยอ่ะ มันคือ เอ็ม หก เห็นไหมเกาะดูคุณผู้ชมจำตัวถังไว้ จำตัวถังกับตีตะขาบไว้นะดูนะดูนะแต่นี่เป็นหัวเล็กนี่คือ เอ็ม หก นะฮะแล้วไปดูรถเรา เห็นไหม มันคือ เอ็ม หก นะแต่หัวโตแล้วก็เพิ่มเกราะด้านหน้านะฮะคิดซะว่ามันเป็นซูเปอร์ เอ็ม หก นะฮะซูเปอร์ Pershing <laughs> เพิ่มเกราะด้านหน้าอย่างเดียว Pershing ก็หนาแค่ด้านหน้านะไอ้ซูเปอร์ Pershing อ่ะเพราะว่ามันติดเกราะได้ด้านหน้าไงเออคันนี้ก็จะคล้ายๆกันแต่เป็นเกราะ pure ๆนะไม่มี space armor นะ ก็อ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองดูกันเลยก็ อันนี้ให้ดูก่อนสักแมตช์สองแมตช์นะผมอาจจะยิงได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นรถเก่านะฮะรถเก่าแล้วก็ปืนมันก็ไม่ได้ดีมากเหมือนกับรถพรีเมียมปัจจุบันปัจจุบันอย่างเช่นเอ่อ Defender เงี้ยปืนเจาะสองร้อยยี่สิบห้าเงี้ยปืนสี่ร้อยสี่สิบ damage โอ้โหยิงทีบ้านแตกหมดเลยอันนี้ปืนมันเบาครับปืนแค่สามร้อยยี่สิบเองเจาะก็สองร้อยนะก็ น่ารักนะเน้นเน้นเอาเกราะหนากับเพจล่างดักควายนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเลย จากที่ผมเอาไปเล่นมาประมาณ สามสี่ เกมนะครับก็ เจอรถถังทั่วๆไปก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่พอเจอลูกทองครับยกตัวอย่างเช่นนะครับลูกทองของ ไอ เอส สาม ครับซึ่งมันเจาะเกินสองร้อยห้าสิบครับมันเจาะสองร้อยหกสิบห้าครับ สภาพก็อย่างที่เห็นอ่ะเขียวปีเลยครับแต่ถ้าเกิดเป็นรถถังทั่วไปเอาเป็นอะไรเดีย หนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่รถถังกลางหรอกอ่ะหนึ่งหนึ่งสอง อ่าหนึ่งหนึ่งสองลูกธรรมดานี่หมดสิทธิ์นะลูกทองเจาะสองร้อยห้าสิบก็ยัง ไอ้นี่อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเจอแบบเจาะสองหกห้ามันก็เกินไปว่ะ หรือแบบเจอแบบอะไรอ่ะ อ่า นี่อะไร เอ ที แอล วี เนี่ยตายเจาะสามร้อยว้าย โอ้ my god โอเคครับผมเราอยู่ในแมตช์แรกของเราครับสงสัยได้เล่นแมตช์เดียวหรือเปล่า <laughs> นะก็หลังจากที่เราเล่นมาหลายตาพอสมควรครับก็ ข้อเสียของมันก็มีนะครับถึงมันจะเป็นรถถัง original ในด้านของเอ่อเกราะหนานะครับด้านหน้าแต่นะครับ เอ่อ ป้อมมันหมุนช้านะครับมันมันช้ามากนะฮะเรียกได้ว่าในการหันข้างไปเก้าสิบองศานะครับก็ใช้เวลาประมาณสี่วินาทีนะครับซึ่งสมมุติว่ามีรถถังเล็กนะครับพยายามจะอ้อมเราครับเราก็ต้องใช้เวลาถึงประมาณแปดวินาทีครับในการหันไปครับ ซึ่งมันก็วิ่งไปนู่นแล้วนะไม่ได้แดกมันเลยนะครับก็จะชิบหายตรงนี้ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ เจอแต่ลูกทองครับนะก็ธรรมดานะเป็นผมผมก็ยิงนะผมเจอรถถังคันหนึ่งนะขับขับมาเอ้ยมันหนาเหลือเกินเราจะทำยังไงดีเรายิงมันไม่เข้าว่าเราก็ต้องใช้ลูกทองยิงมันยังไงล่ะซาร่าไม่งั้นเราจะเสียกระสุนฟรีๆนะเราจะยิงทำไมนี่มันแบทแชทใช่แบทแชทแล้วไฟกูขึ้นหรือเปล่าเนี่ย โอ้โนออกมาสิกูจะยิงมึง มามะโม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  ยิงไม่ได้งา ตรงซอกซอกเขาเอ้ยทำอะไรล้มอะตรงซอกเขานี่ผมว่าคนมันเยอะไปละเราอยู่ตรงกลางนี่แหละเงาเงาไป สู้ๆครับ H L L L ชื่ออะไรวะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมผมเผลอไป ผมเผลอผมลืมมองผมขอโทษ ตอนแรกผมดูแผนที่อยู่แล้วผมโผล่ออกมาแล้วมันก็โผล่มาให้ผมยิงแล้ว คุณผู้ชมต้องเข้าใจผมนะว่า คุณผู้ชมอาจจะสังเกตที่รถถังคันนี้ แต่ว่าตาผมตอนที่ผมแคสผมอาจจะไม่ได้มองที่รถคันนี้ก็ได้ เข้าใจในจุดนี้หรือเปล่า เอาละ เราจะไม่สนครับ เราจะมุ่งหน้าไปมีคันกำลังขับมาครับ มีคันกำลังขับมาครับเอาหันหน้าใส่มันหนึ่งที โอ้ว้าว นี่มันอะไรกัน โอ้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 ยิงไม่ได้นานี้ โอเค ตอนนี้เราเสี่ยงที่จะโดนอัจจรฆ่าตายมากๆนะฮะ ถ้ามันยิงเราได้ แต่ไอ้นี่มันยิงยังไงวะ โอ้โห สิวมึงแบบ อ่ามันหนางาเซนาวอนงาไอเวนเอ้ย โอ้ย นะครับ รถถังอังกฤษก็ขึ้นชื่อในเรื่องของปืนที่เจาะแรงครับ แต่มันยิงสิวเราด้วยอ่ะ เออโถโอเค แต่เราขอตัวอนุญาตลงไปข้างล่าง เราจะไปโชว์ความหนาของเราให้โลกได้รับรู้ อ่า มุมนี้แหละแจมแมว โอ้แย่โอ้แย่ก็มาดิครับ มาดิครับ ยิงไม่ได้อีกแล้ว บังสิวไว้ก่อน อย่านะ อย่า อย่าไปเตะ อย่าไปเตะกูเลยแม่งเอ้ย เซนาวอนหนาจริงว่ะ ถ้าพูดถึงแบบเล่นเนินอ่ะ ผมว่าเซนาวอน คองเคอร์เลอร์หรืออะไรพวกเนี้ย ผมยอมจริงๆ เนี่ยลูกระเบิดเริ่มมาแล้ว เนื้ออัดตรงๆเลยจบ เฮ้ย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 มึงอะ มึงอะ มึงหาเรื่องเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมึงจากไหนวะ มึงเก่งเหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงอะมึงอะมึงเก่งอะมาดิมาดิมาดิ เออเหมือนเก่งอะเหมือนเก่งอะเออมาดิมาดิเออมาดิมาดิเออมามาอ่ะยิงยิงอ่ะยิงมายิงเพจล่างกูอ่ะยิงเพจล่างยิงเพจล่างอ่ะยิงเพจล่างมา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 เออมามาเล่นข้างบนก็ได้อ่าเอามาซิข้างหน้าเรือยานเกาะอู้แต่ยานเกาะอ้าวยาไอ้ยาสะท้อนได้อย่างไรอ่ะเอาคืนไปเอาคืนไปเอาคืนไปเลยง่ายิงไม่เข้าเลยสี่ลูกทองก็ยิงไม่เข้าครับลูกทองจุดเจ็ดสามเฮ้ยเดี๋ยวเราเอาไปได้นี่หว่าอ่ะ <laughs> ขอยืมหน่อยไปผจญภัยกับเราต่อให้มึงตายแล้วกูก็ให้มึงเป็นประโยชน์นะเพื่อนๆผจญภัยกับเรากันเถิดไปกันเถิดหมู่เรา ไปไหนไปกันเราจะนายไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นู่นแล้วอ่ะ กลับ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 เฮ้ยอ้อมไปยิงก็ได้นี่หว่าเลือดมันเต็มเลยว่ะเฮ้ยอ้อมไม่ทันว่ะเฮ้ย เอาไงดี งั้นไปทางนี้ ไปสู้ในเมืองครับเมืองจะแตกครับเราจะเป็นผู้กอบกู้ของโลกใบนี้ มาช่วยแล้วเพื่อน มาช่วยแล้ว ฉันมาช่วยแล้ว ฉันกำลังมา ฉันขอเวลา เอาจมน้ำ ทำไมนายยอมแพ้ ไอ้ยาเอามาดิครับ มาดิครับ เอามาดิครับ เอามาดิครับบะโด นี่กูชนไม่เข้าด้วย มาดิครับ <laughs> ยิงไม่เข้าไอสัตว์ ไอ้แน่มาดิครับ เอามาดิครับมา สาม ที พี เอามาดิครับ นี่แน่เอามาดิเอายิงไม่เข้าอีกโอ้โห ชิวๆยิ้มพลิ้ม นี่แน่ จบกันไปนะครับเอายังไม่จบอ่ะโอ้ยเฮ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 ้ยโล เฮ้ยเฮ้ย เกือบตายแล้วกูเย้ อ่ะก็จบไปสำหรับตาแรกนะครับผมก็ตานี้ก็ได้เหรียญกำแพงเหล็กมาครับนะก็ยิงไปทั้งหมด สองพันห้าร้อย นะครับตามที่เราคิดไว้ถึงประมาณ สองพัน กว่าๆนะครับตานี้ก็ได้ เอ็กซ์ พี มาอันดับสองครับอันดับหนึ่งโอ้โหตัวจี๊ดฮะยิงไป สามพัน เลย โหดโหดโหด นะก็ เราก็โดนยิงไปทั้งหมด สิบเก้า นัดครับโดนเจาะเข้าสี่ครับแล้วก็บล็อกได้สิบสี่นะครับก็บล็อกไปทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยหกสิบ นะครับก็ยิงไปสิบห้าครับโดนสิบสี่เจาะเข้าเก้านะครับก็ไปยิงไอ้เซนาวอนนะยิงไม่เข้าเลยแบบมันหนาเหลือเกินนะป้อมปืนมัน นะครับก็ประมาณนี้ครับก็จะเห็นได้ว่าลูกทองลูกทองเนี่ยมันก็สามารถกันได้นะครับถ้าอยู่ในมุมที่ถูกต้องแล้วก็ลูกธรรมดาสำหรับ tier แปดลงมานี่เรียกได้ว่ายิ้มพิมพ์ครับ ยิงมาเถอะนะถ้า tier แปดไปชุดทองหรือ tier เจ็ดเนี่ยยิงยิงมาเลยนะสบายสบายนะเฉพาะด้านหน้านะอย่าหันข้างเด็ดขาดนะครับฉากฉากสุดท้ายนี่ผมก็นึกว่าหมดแล้วก็โดนโลยิงไปเม็ดหนึ่งนะแล้วก็โลก็หนีจมน้ำตายหาไปเลยนะฮะก็อดยิงไปยิงไม่ทันนะครับก็ประมาณนี้ อีกสักแมตช์ไหม <laughs> ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าผมหาอีกแมตช์หนึ่งไม่ได้เนี่ยอ่ะผมก็จะขออนุญาตหา replay จากเอ่อ what replay dot e u นะครับที่คนทั่วไปเขาอัปโหลด replay ลงเป็นสาธารณะไว้นะครับก็ขออนุญาตออกมาแล้วก็ให้เครดิตไปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการเล่นถังคันนี้แบบยิงได้เยอะนะครับสำหรับการยิงได้เยอะถังคันนี้ผมคิดว่าอาจจะทำได้ ไม่ดีเท่า รถถังพรีเมียม tier แปดอื่นๆนะครับเพราะว่าหนึ่งคือปืนมันเบานะครับปืนมันเบาแล้วมันโหลดนานโหลดที่สิบวิกับความเสียหายที่สามร้อยยี่สิบเนี่ย คือมันค่อนข้างนานครับ เอาเป็นว่ามัน มันก็ค่อนข้างช้าเฮ้ยนี่รถอะไรวะ เฮ้ยรถติดตะแกรงวะ <laughs> ไอ เอส สองติดตะแกรง <laughs> ตะแกรงมันจะหนาเท่าไหร่กันเชียวโอ้โหมึงเอามาขายอย่างนี้เลยเหรอวะ ปืนก็เป็น ดี ยี่สิบห้า ที ปกตินะ <laughs> น่ารักเชียวนะก็อย่างที่ว่าไว้ก็คือถ้าเกิดว่าเล่นแมตช์สองไม่ได้จริงๆเดี๋ยวจะเอา replay มาก็ตามนี้นะกันนะ อ่าโอเคครับเราก็อยู่ในแมตช์ที่สองนะครับใน replay นะครับของคุณดีจีนะครับสองศูนย์หนึ่งสองนะครับนะก็ <laughs> เล่นเล่นเองก็ไม่ได้คลิปเหมือนเดิมนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาและเพื่อที่ผมจะได้ไปทำงานตอนเย็นทันนะตอนนี้เวลาเอ่อ ห้าโมงเย็นครับผมเข้างานหกโมงครึ่งนะหกโมงเย็นครึ่งนะครับก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเราก็จะมาดู replay กันเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในด่านเมืองร้างนะครับผมในห้อง tier เจ็ด tier แปดนะครับแล้วก็ไม่มีจอน อ่ะเรามาดูกันเถอะว่าคุณดิจินะฮะดิกิดิกินะฮะสองศูนย์หนึ่งสองจะทำอะไรให้กับโลกนี้ได้บ้างนะฮะ ไอ้ข้างหลังนี่มันอะไรเนี่ยปืนบาวนิ่งเหรอ <laughs> มึงเอาปืนบาวนิ่งมาติดหลังอย่างเงี้ยแล้วมึงจะยิงอะไรวะ <laughs> ปืนสำรองเหรอเนี่ย <laughs> เนาะตอนนี้ก็มาดูในมุมมองของอ่าคุณดิกิเลยแล้วกันว่าเขาทำอะไรบ้างอ่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในจุดประจำเมืองของเขาเองเปี้ยงไปทีนึงครับอ่าเจอ จี หก อี ห้า ครับ ผมว่ารถถังคันนี้จากที่เล่นมานะครับผมคิดว่า อืมเป็นรถถังที่เหมาะกับด่านเมือง อ่าด่านเมืองที่แบบว่า มีตึกเป็นช่องทางเดียวให้ให้โจมตีเราอะครับไม่ใช่แบบว่าด่านเมืองแต่ว่าโล่งหรือแบบว่าด่านโล่งๆไปเลยอย่างเงี้ยรถเราจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับแล้วก็อ่าไม่ควรเจออัฒจรอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดเจอด่านไหนที่เป็นด่านเมืองแล้วก็ไม่มีอัฒจรด้วยเนี่ยผมคิดว่ารถถังคันนี้น่าจะแสดงแสนยานุภาพ ได้ดีสุดๆเลยนะครับแล้วยิ่งนะครับเจอห้อง tier แปดลงมาเนี่ยโอ้โหยิ้มอะยิ้มสบายยิ้มพิมพ์เลยอะ ไม่ต้องทำอะไรเลย อืม ที สี่สามครับหัวหนาครับข้างหน้ามี เอ หก ครับกำลังจะมายิงเรานะฮะโอเค เอ หก นายจะทำอะไรไม่มันไม่ยิงครับ มันอยู่โผล่แต่สิวมาเราจะยิงสิวโดนหรือเปล่าครับไม่โดนครับผม ตอนนี้ ไอ เอส สอง รุ่นฝาตะแกรงหม้อน้ำกำลังจะ <laughs> ดุกดิกดุกดิกอยู่ข้างๆเราครับ ตอนนี้เราพยายามจะยิง ที สี่สาม ครับ เปี้ยงครับ โดนแผ่นรองปืนไม่เข้า โอเค เราดูมุมมองของผมมั่ง ตอนนี้นะครับ อ่า ข้างๆเรามีชิลิกับ อ่า ไอ เอส นะครับ กำลังตีกันอยู่ ส่วนเราก็ยิง ที สี่สาม เล่นนะครับ ไม่เข้าสักทีครับ ที สี่สาม ก็น่าจะจนปัญญากับเรานะฮะ คงจะ เฮ้ย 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 อะไรแวบๆวะ เฮ้ย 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 ข้างหลัง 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 เฮ้ย ดูข้างหลังก่อน อุ้ย อุ้ย หนึ่งห้าสอง แสกหน้ามาครับ ลูกทองไป ข้างหลัง ข้างหลัง เออ ข้างหลัง นู่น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  มันติดแล้ว มันติดแล้วน่ะ นั่น เออ นั่นแหละ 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 โอ้ แป๊บเดียวโดนไปครึ่งหลอดเลยครับ โดน อ่า หนึ่งห้าสอง ไป แปดร้อย damage ฮะ ข้างหน้ามี เอ ที เจ็ด ครับ โอ้ย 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 ระวังครับ รถอังกฤษมันจ่อเยอะ เฮ้ย ทำไมดูทรงเหมือนจะไม่รอดวะ <laughs> บล็อกกระสุนไปแค่ร้อยแปดสิบนะฮะ ยิงเป็นสองพันสองครับตอนนี้ สกอร์สามสามครับ โอ้ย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 เฮ้ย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 หนึ่งหนึ่งสองมาฮะ ยิงไม่เข้าครับ ลูกธรรมดา เรายิงคืนไปครับ หนึ่งหนึ่งสองนี่หมดสิทธิ์ยิงเราเลยนะครับ ถ้าใช้ลูกธรรมดาเนี่ย เจาะร้อยเจ็ดห้าเนี่ย ไม่มีทางครับ แล้วก็ไอ้นี่ด้วยครับ แบ็คปินครับ เจาะร้อยเจ็ดห้าครับ ไม่มีทางครับ ถ้าไม่ใช้ลูกทองผมบอกเลย ส่วนที่สี่สามก็ไม่มีทางเหมือนกัน <laughs> แต่ละคัน เอาล่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาปั๊ม damage ฮะ ปั๊ม damage ครับ ข้างหลังเพื่อนโดนแดกไปหนึ่งคันครับ ส่วนเราจะไม่สนครับ เราก็ยิง ที สี่สาม ต่อไป ข้างหลังไม่มีใครมาฮะ ตอนนี้ ไอ เอส สอง รุ่นฝาตะแกรงกำลังหามุมยิงครับ แต่ยิงไม่ได้ครับ บางเกิน ส่วนเราก็ไปเรื่อยๆครับ เก็บแบ็คปินไปก่อนครับ ตอนนี้ หนึ่งหนึ่งสอง กำลังหัวร้อนครับ ทำไมกูยิงไม่เข้า ที สี่สาม ก็เช่นกันครับ ลูกทอง ที สี่สาม ก็เจาะประมาณ สองร้อยสามสิบ นะ น่าจะยิงไม่เข้าเหมือนกัน หนึ่งหนึ่งสอง ยิงไม่โดนครับ ขุดดิน ผมว่า หนึ่งหนึ่งสอง อ่ะ ถ้าเกิดกดลูกทองมานะ ยิงเข้า เพราะว่าลูกทองไอ้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เจาะ สองร้อยห้าสิบ ครับ เป็นลูกฮีท น่าจะโอเคครับ ข้างหลังมีใครไหม แต่ข้างหลังก็ต้องระวังนะครับ ข้างหลังนี่มียานเกราะเป็นสกอร์เปียน แล้วก็อะไรสักอย่างครับจอมันบัง แต่ว่ามีเพื่อนบังให้อยู่ เฮ้ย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  เอ ที เจ็ด มาว่ะ เอ ที เจ็ด จัดการก่อน จัดการก่อน ระวัง ระวังอย่าหันข้าง มันโหลดเร็ว ระวังมันยิงสิว โอเค เล็งให้ดี เล็งให้ดี นั่นแหละ นั่นแหละ อัดไปเลย นั่นแหละ ระวัง ระวัง ดุกดิก ดุกดิก อ่า ดุกดิกไว้ ดุกดิกไว้ แต่หันหน้าใส่นะ ป้อมปืน หม้อหุงข้าว ไอ เอส ยิงเรามาครับ แต่ไม่เข้าครับ สวัสดี ไอ เอส ได้ข่าวว่ายิงเราไว้ นายหนีไปไหนแล้ว เขาเลือดน่ารักเชีย นี่เลย ตอนนี้ ไอ เอส สอง ฝาตะแกรงก็ยังอยู่ที่เดิมครับ ส่วนเรากำลังอ้อมหลังไปยิง หนึ่งหนึ่งสอง ครับ หนึ่งหนึ่งสอง น่าจะยังไม่รู้ตัวนะฮะ อ่า ตูอย่างสวยงาม อันนี้มันก็เอาตัวรอดได้อยู่หรอก สักหน่อย อันนี้ก็น่าจะบล็อกกระสุนประมาณเท่านี้แหละ น่าจะไม่ได้เจออะไรยิงไปมากกว่านี้แหละ ส่วนยิงตรงนี้ก็ยิงไปทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยสามสิบแปด นะครับ คุณทิกิก็ ยิงเพลินๆดีนะ สามารถใช้ ดี พี เอ็ม ได้อย่างคุ้มค่า คุ้มราคาของรถเท่าที่มันมี เท่าที่มันไหวนะ ส่วนนี้เรากำลังจะไปล้างแค้นครับ ผมคิดว่าถ้าเราตกตรงร่องนี้ไปน่าจะชิบหายนิดหน่อยนะ ตอนนี้เราเจอไอซูหนึ่งห้าสองที่เรายิงเราไว้นะฮะ ยิงไว้แปดร้อยนะ หน้าแหก ข้างหน้าเจอ ที สี่สาม เจ้าเก่าครับ แต่รอบนี้สะท้อนกระสุนเราไม่ได้ครับ ตอนนี้ซูไอซูหนึ่งห้าสองกำลังจะมายิงเราครับ แต่เราถอยก่อนครับ อ่า ไม่ได้แดกครับรอบนี้ ไอซูถอยแล้วครับ อ่า ไอซูถอยแล้ว เล็งอะไรมันอ่ะ ยิงไม่เข้าหรอก แต่ยิงเลย ไอซูยิงแล้ว อ้าว โดนเข้าหลังเข้าหน้าอย่างนี้ ไอซูน่าจะมอดมวยครับ ไอสามก็มายิงไม่โดนครับ น่าจะจบแล้วแหละมั้ง ดูทรงละ ยิงประมาณนี้แหละ ปีอย่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโหลดเสร็จยัง มันโหลดเสร็จยัง ชนมาเลย ชนมัน เออ ชน ชนไม่โดนอีก อ่ะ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 เอาบัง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  <laughs> มันไม่ยอมให้ไอไอเอสสองฝาตะแกรงยิงครับ คุณทิกี่ครับ คุณทิกี่แม่งบังเต็มลำเลย <laughs> คุณทิกี่เอาไปฆ่าเองนะ อ่ะ ก็ damage ทั้งหมด ห้าพันแปดร้อยเจ็ด damage นะครับ แล้วก็ฆ่าไปหกคัน บล็อกไป สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะฮะ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้เช็คหรอกอะไรมากนักนะ เพราะว่าจบเกมเร็วไปก่อน อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ก็ไปอยู่หน้าสถิติของคุณดิกินะฮะ อ่า สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ก็ได้เหรียญประมาณนี้ครับ ก็ เอ็ม แตกครับ ได้เหรียญกำแพงเหล็กครับ ปืนลำกล้องใหญ่ แล้วก็ เหรียญหัวเย็นฮะ หัวเย็นของเรา แต่ว่าหัวร้อนฝั่งเขาก็คือรอดจากการโดนยิง สิบ นัด แล้วก็เจาะไม่เข้าเลยนะครับ แล้วก็ได้เหรียญปืนไอ้อะไรนะ ยอดรถถังครับ Top Gun โอเค นะก็ยิงไปทั้งหมด ห้าพันแปดร้อยเจ็ด damage ครับ เข้าหกคันครับ อี เอฟ พี ดิบอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ ถือว่าเยอะมากๆครับ ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดครับ ยิงโดน ยี่สิบห้า เจาะเข้า ยี่สิบเอ็ด นะฮะ โดนยิงทั้งหมด ยี่สิบสอง นัด โดนยิงแค่ สอง นัดครับ แล้วก็บล็อกได้ทั้งหมด ยี่สิบ นัดนั่นเองนะครับ ส่วนค่ากระสุนก็ช่างมาเถอะนะ ก็อาจจะ ใช้ลูกพรีเมียมเยอะมากๆไปหน่อยนะ <laughs> แต่ว่าถ้าใช้ลูกพรีเมียมเยอะขนาดนี้แล้วได้ประสิทธิภาพในการเล่นขนาดนี้ผมว่ามันก็คุ้มแหละนะ ผมเป็นผมผมก็ใช้ครับ ถ้าผมยิงได้ขนาดนี้นะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับ replay ของคุณดิกิ สองศูนย์หนึ่งสอง ที่อัปโหลดไว้ก็ขอขอบคุณ replay มาณที่นี้ด้วยนะครับผมครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็ไปเจอ replay ที่แบบว่าบล็อกประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน อยู่นะครับ แต่ว่า มันอาจจะยิงประมาณ พัน สองพัน อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็อาจจะตายหรือแบบว่ามันเปิดไม่ได้ก็มีนะครับ ผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเหมาะสมในเรื่องของการดึงประสิทธิภาพ ในเรื่องของปืนมากที่สุดก็น่าจะอันนี้ก็จะโอเคดีนะครับ ดูจากรูปทรงแล้ว ส่วนอันอื่นมียิงประมาณส่วนใหญ่ก็ประมาณ สามพัน ลงมา แล้วก็มี หกพัน อันนึง แต่ว่า replay เก่าไปเปิดไม่ได้นะฮะ ก็เลยลงความเห็นว่าอ่ะเอาของคุณดิกิ สองศูนย์หนึ่งสอง นั่นแหละอ่ะน่าจะโอเคสุดแล้ว นะ ก็ประมาณนี้ อ่ะก็สรุปก็คือรถถังคันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในรถถังต้นแบบในเรื่องของความหน้าหนานะครับหนาแค่ด้านหน้าครับด้านข้างไม่มีอะไรดีเลยไม่ได้อย่างเดียวนะครับแค่ด้านหน้าเท่านั้นที่มันหนาพอจะทนตีน tier แปดได้อย่างสบายๆนะครับสำหรับลูกธรรมดาแล้วก็ ลูกทองก็อาจจะทน tier เจ็ดได้อยู่นะสบายๆนะครับก็จะเป็นต้นแบบให้กับรถหน้าหนารุ่นใหม่ๆสำหรับในปัจจุบันนั่นเองนะครับแล้วก็ความหายากก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่หายากมากๆนะฮะหายากกว่า Defender ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า Defender หรือว่า Object สองห้าสอง ยู เนี่ยค่อนข้างเอามาขายบ่อยอยู่นะคือมันเอามาขายตอนนั้นแล้วก็บอกว่าจะไม่มาขายอีกสักพักหนึ่งปีใหม่ก็เอามาขายสักพักหนึ่งวันครบรอบก็เอามาขายสักพักหนึ่งไอ้ Black Friday ไอ้ที่มันเป็นคุมลงรถแล้วก็มีพ่อค้าตลาดมืดอ่ะมันก็เอามาขายอีกนะฮะผมคิดว่าไอ้ Defender เนี่ยตราบใดที่มันยังขายได้แล้วก็เป็นที่นิยมอยู่เนี่ยผมคิดว่า Wargaming มันคงจะขายเรื่อยๆแหละมันคง คงไม่ไม่เอาแบบยกเลิกหายไปเลยนะครับส่วนคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันหายากจริงๆคือเมื่อก่อนมันต้องทำอะไรสักอย่างหรือเติมอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วแล้วก็ปัจจุบันเคยเอากลับมาขายแค่รอบเดียวนะครับหลังจากผ่านมาเป็นอ่า เจ็ดแปดปีนะฮะก็เรียกได้ว่าแรจริงๆแต่ถามว่าถ้ามันเอามาขายอีกซื้อไหมมันคุ้มไหมผมก็บอกได้ว่า ถ้าเอามาเล่นคนเดียว มันก็โอเคอยู่นะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเจอ tier แปดค่อนข้างสูงนะครับนานๆทีจะเจอ tier เก้า tier สิบนะฮะโอกาสโอกาสน้อยมากๆแต่ถ้าเกิดว่าเอามาเล่นกับเพื่อนคิดว่าเอาคันอื่นดีกว่าที่มันสเปคมันดีกว่านี้คือหลักๆมันเนี่ย มันมีรถถังที่เกาะอาจจะหนาน้อยกว่านี้ในด้านหน้าแต่ว่าปืนอ่ะมันดีกว่านี้แน่นอนอย่างเช่นอะไรนะไอ้นั่นอ่ะ อย่างเช่นคันนี้ฮะอ่ะหนึ่งก็คือปืนเนี่ย ปืนมันสามร้อย damage เท่าๆกันแต่เจาะมันสองร้อยสามสิบสองเนี่ยผมคิดว่าปืนของมันเนี่ยมันอเนกประสงค์กว่านะครับผมคิดว่าน่าจะโอเคกว่าแล้วกระสุนมันพุ่งเร็วมากๆส่วนด้านหน้าเนี่ยถามว่ามันหนาไหมอ่ะ มันก็หนานะสองร้อยสามสิบเพจล่างก็สองร้อยหกสิบตรงนี้หนากว่าอีกตรงแก้มเนี่ยแต่ว่าสิวอาจจะใหญ่ไปหน่อยแล้วก็ มันบางด้านข้างเนี่ยบางกว่าเยอะเลยนะฮะแต่รวมๆเนี่ยผมคิดว่า ถ้าจะเอาพรีเมียมถ้าจะเอารถถังหน้าหนาแล้วก็ยิงประมาณสามร้อยผมคิดว่าเอาคันนี้ดีกว่าคันที่มีขายในเกมปัจจุบันผมคิดว่าคันนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรในเรื่องของหน้าหนามันก็สามารถไปได้ทั่วโลกแล้วมันมันอเนกประสงค์กว่าหนึ่งคือมันเร็วมุมกดเยอะปืนโหลดเร็วกระสุนพุ่งเร็วเกาะหนาด้านข้างไอ้ตรงแก้มอย่างเงี้ยผมคิดว่าอาจจะมีชีวิตรอดได้มากกว่าเจ้าหัวโต ที่ผมเอามารีวิวแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นสายสะสมนะชอบรถถังหายากๆชอบที่แบบว่าเอ้ยรถอะไรวะเพราะว่าบางคนเนี่ยผู้เล่นใหม่เนี่ยเขาอาจจะยิงไม่เป็นเว้ยอย่างเช่นผู้เล่นที่เพิ่งสมัครใหม่ไม่เกิน สองสาม ปีเนี่ย เขาอาจจะแบบว่าเฮ้ยรถอะไรวะเฮ้ยยิงเพจล่างยิงเพจล่างยิงเพจล่างอะยิงเพจล่างลูกทองเจาะสองร้อยห้าสิบยิงเพจล่างก็อาจจะไม่เข้าด้วยซ้ำนะฮะต้องยิงเพจบนนะเพจบนมัน มันหนาเท่ากันหมดฮะไม่มีจุดอ่อนอะไรก็คือถ้าเจาะถึงก็คือเป็นจุดอ่อนหมดเลยนะฮะก็ประมาณนี้ฮะสำหรับรถถังคันนี้นะ อ่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าก็อาจจะเป็น Hero General หรืออาจจะเป็นเกมอื่นหรืออาจจะเป็น WOT Tank หรืออาจจะอะไรก็ได้นะ ดูก่อนว่าผมอยากจะทำอะไร ตามเวลาว่างของผมนะ ซึ่งหลักๆผมนี่ก็หาเลี้ยงชีพไปก่อนนะฮะ ถ้าเกิดว่าไอ้ทำคลิปลง YouTube แล้วมันได้เงินแบบอะไรวะ วันละวันละสี่ห้าร้อยเดี๋ยวผมจะทำแต่ YouTube ทั้งวันเลยนะ <laughs> ไม่ทำแล้วงาน หยอกหยอก ทำอยู่ YouTube นะเออแต่แบบว่าขอให้มันแบบว่างๆจริงๆ แบบเอ่อสมองสมองพร้อมคือบางวันผมแบบว่ามันเหนื่อยๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะทำคลิปเท่าไหร่เดี๋ยวมันจะพากไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ้างไปเรื่อยแหละขี้เกียจก็บอกเลย <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย